สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดวงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์เป็นเกษตรนะ มีความมั่นคง เรียกว่ามีความทั้งมั่นคงและมีความอดทนอดกลั้นได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้นะ สองปีนะ ก็เป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ เพียงแต่ว่าเรื่องโชคลาภอะไรที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่ให้คุณ ก็ให้คุณครับ แต่เป็นการให้คุณลักษณะของทำให้ดวงเนี่ยเราไม่ตกนะ ทำให้ลักษณะของความอดทน ให้ผ่านอุปสรรคหรือปัญหา ต่างๆไปได้ ดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินก็ยังเป็นโชคลาภนะ เดี๋ยวดาวพฤหัสกำลังถอยหลังก็จริง แต่ถอยหลังเนี่ยถอยกลับมาหาลัคนานะ ก็เป็นจังหวะที่เรื่องของ เกี่ยวกับชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับมา สังเกตไหมชาวลัคนาราศีมังกรช่วง ทำอะไรเนี่ยช่วงก่อนเนี่ยมันจะง่าย มันจะง่ายช่วงประมาณกลางปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ยนะ เพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสทับลัคนะมันโดดเด่น เพราะว่าเป็นดาวบุญกุศลเนี่ยนะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเกี่ยวกับชื่อเสียงสังคม เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ก็ทำให้เรียกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา มันมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เป็นจังหวะที่ดี ตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินก็ดีครับ เงินทองนะยังให้คุณอยู่ เพียงแต่ว่าพอเขาถอยหลังกลับมานะ ช่วงราวๆปลายเดือนกันยายนนู่นนะถึงจะ เข้ามาทับลัคนา อันนี้ก็จะกลับมาดีอีกรอบหนึ่ง และคราวนี้เนี่ยพอเขาย้อนกลับไปนะพฤศจิกายนเนี่ยนะ เรื่องเงินเรื่องทองก็จะกลับมาฟื้น เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเอง ดาวพระราหูก็ยังอยู่ในภพที่ห้านะ อุดมเกณฑ์นะระ นะอ้าว อัมพุนะ อัมพุคือภุมโมชีโวโสโรและโสลา พันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ก็คือเรื่องเงินทองถือว่ายังไปได้ด้วยดีนะครับ สิงหาคมเนี่ย เด่นสุดก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นะ จากที่เล็งกันเห็นไหมดาวเสาร์กับอาทิตย์เล็งกันคู่ธาตุไฟเนี่ย เบาลงแล้ว ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ภพมรณะ มรณะมันก็ไม่ดีสิ แต่จริงแล้วดีนะ เพราะดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวอาทิตย์นี่แหละ เขาเป็นเกษตร มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลงใน เรียกว่า ชีวิตภาพรวมเนี่ย มันต้องมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปนะ New normal นะ เป็นปกตินะ หลายคนก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ดาวอังคารครับ ซึ่งเขาไม่อยู่ด้วย ดาวอังคารคือเจ้าเรือนพันธุ ดาวอังคารคือเจ้าเรือนลาภะ มาอยู่กับดาวเนี่ยอาทิตย์เนี่ยภพมรณะเนี่ยนะ เนี่ยเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยมันบางที อาจตรงๆนะบางคนก็อาจจะต้องใครที่อยู่ในพื้นที่แบบเสี่ยงอ่ะบางทีถ้าเกิดมีโอกาส กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เลือกที่จะไปอย่างนั้น หรืออาจจะขยับมีบ้านญาติโกโหติกาที่ไหนเนี่ยก็เรียกว่าต้องต้องหลบหลบกันไปสักนิดนึงอ่ะช่วงนี้นะเนี่ยเขาคือเจ้าเรือนพันธุ มรณะแต่เดี๋ยวก็จะดีละครับเพราะเดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายประมาณกระต้นเดือน ต้นเดือนกันยาดาวอังคารย้ายมาตรงนี้เป็นมหาจักรนะอีกจุดหนึ่งที่เด่นคือดาวพุธครับดาวพุธนะช่วงกันช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยต้นเดือนเนี่ย ก็เล็งใช่ไหมทีนี้เขาจะย้ายเข้าวันที่ห้าสิงหาย้ายเข้าภพมรณะทีนี้เข้าภพมรณะก็ต้องบอกว่าอันนี้ดีนะเพราะดาวพุธเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ย้ายเข้ามรณะอริมรณะก็แปลว่าอุปสรรคปัญหามันก็จบไปมันง่ายขึ้นการใช้ชีวิตและดาวพุธเนี่ย ในตอนแรกเนี่ยอริเนี่ยจะส่งส่งผลเหมือนกันนะเพราะว่า อริเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยเขาเป็นมหาจักรมหาจักรก็ ออกฤทธิ์ออกเดชอ่ะเข้าใจไหมแต่ออกฤทธิ์แล้วจบ เข้าใจไหมแน่นอนท่านอาจจะมีปัญหากับใครมีปัญหาหรืออุปสรรคปัญหาบางทีไม่ใช่เรื่องของบุคคลเป็นเรื่องของปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ต้องแก้ไขอยู่เนี่ย มันเขาเรียกว่ามันถึงจุดที่ต้องต้อง action มันมันถึงจุดที่ต้องแก้ปัญหาตัดปัญหาอย่างเด็ดขาดเนี่ยแล้วมันจะจบลงจบลงด้วยอะไรก็ดาวอาทิตย์เขาเป็นเกษตร อ่าแต่ตอนแรกปัญหามันเกิดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธเขาย้ายวันที่ห้า แต่ดาวอาทิตย์เขาย้ายวันที่สิบเจ็ด นี่นะก็ต้องรอสักนิดนึงทีนี้ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานใช่ไหมเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยตกมรณะมาตั้งนานนะตกมรณะมาตั้งนานสิบสี่สิงหาครับดาวศุกร์ย้ายเข้าภพสุภะโอเคขึ้นนะ กัมมะสุภะ ใช่ไหมการงานเข้าสู่ภพที่มีความช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์นะความก้าวหน้าภพที่เก้าไงเนี่ยภพที่เก้าของดวง ก็เหมือนกับแปลง่ายๆก้าวหน้านะมันเป็นความเจริญรุ่งเรืองสุภะคือความเป็นมงคลนะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกี่ยวกับการต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนานานะเนี่ยการงานของท่านเข้าสู่จุดที่มันก้าวหน้า ถือว่าใช้ได้ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นนิดไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเขาอยู่วันที่ห้าใช่ไหมอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยพอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเห็นไหมพุธเนี่ย ปัญหาที่เกิดมันจบไวพอมันจบแล้วเป็นไง เข้ามาเป็นเกษตร วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะดาวพุธก็จะมาเป็นเกษตรและมหาอุด อ่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันมีฤทธิ์มีเดชเพราะมันเป็นมหาจักรแล้วมันอยู่มรณะแล้วมันจบพอมันจบปุ๊บทีนี้แหละไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันเข้าสู่ภพสุภะและเป็นเกษตรเป็นมหาอุดแล้ว มันก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วเขาเป็นคู่ธาตุกัน เป็นคู่ธาตุกันเนี่ยใช้ได้เลยดาวพุธอยู่ตรงนี้นะก็เป็นเกษตรและมหาอุดก็ความก้าวหน้ารุ่งเรืองชัดเจนนะเดี๋ยวพอเนี่ยคือสิงหาเนี่ยจะว่าจะว่าดีมากก็ไม่เชิงนะแต่ว่าไม่ร้ายนะครับไม่ร้ายคือมันเกิดปัญหา ติดขัดอะไรก็แก้ไขกันไปก็จะสามารถจบปัญหาได้แต่เดี๋ยวพอจังหวะเนี่ยรอดาวอังคารนะต้นเดือนกันยาเนี่ยเข้ามาเป็นมหาจักรนะสบายเลยเพราะจะได้อัมพุอุดมเกณฑ์อีกดวงหนึ่งนะราหูเป็นอุดมเกณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวอังคารเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอัมพุคือภูมิโมภูมิโมคืออังคารนะ พันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญนะสำคัญนะ และดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภโชคลาภมหาจักร มีโชคมีลาภนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือหลักทรัพย์เห็นไหมเป็นมหาจักรอันนี้ดูดีเลยทีเดียวแล้วเป็นอุดมเกณฑ์เสียด้วยเออไม่ธรรมดาซะแล้วสำหรับชาวลัคนา ราศีมังกรนะก็เดือนนี้ก็ ต้องระมัดระวังตัวต่อไปนะในเรื่องสถานการณ์ทั่วไปนะอย่างที่บอกเห็นไหมดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าไปเป็นเกษตรในภพมรณะเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงการย้ายบ้านการหลบ ย้ายที่อยู่อาจจะเป็นชั่วคราวก็ได้นะเนี่ยเพื่อแก้สถานการณ์ไปตรงนี้นะแต่ตรงนี้เห็นไหมดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เนี่ยเขามรณะเป็นเกษตรก็จริงแต่เขามีคู่มิตรคือดาวพฤหัสส่งกำลังถึง อ่าเนี่ยดาวบุญกุศลดาวแห่งประธานฝ่ายสุภเคราะห์เขาส่งกำลังถึงฉะนั้นก็ ไม่น่าห่วงอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ตัวตน แข็งแรงมั่นคงการเงินอุดมเกณฑ์นะแล้วก็รอจังหวะดีๆนะก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยเนี่ยรอพุธรอศุกร์เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวรอดาวอังคารย้ายเข้ามาต้นกันยาก็ แจ่มนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ขอให้อดทนนะ สำหรับลัคนามังกรอย่างที่บอก เตือนได้แค่เรื่องเดียวเพราะมังกรเนี่ย ถ้าไม่อดทนก็เสียหายเพราะดวงชะตาเกิดมานะเขาเรียกว่าเกิดมาในภพกรรมะของดวงโลก และดวงเมือง อ่าแล้วมีดาวเสาร์เนี่ยเห็นไหมเป็นดาวเจ้าเรือนนะและดาวเสาร์ตอนนี้เป็นเกษตรเนี่ยก็ความอดทนนำไปสู่ความสำเร็จแหละครับง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเห็นไหมเดี๋ยวดาวอังคารย้ายมาตรงนี้ปั๊บดีอ่าย้ายมาตรงนี้ก็ยังโอเคย้ายมาตรงนี้ก็ดีก็คือสิ้นปีเลยฉะนั้นทิศทางของตั้งแต่สิงหากันยาตุลาอะไรไปเนี่ย ดีมากนะครับเนี่ยและดาวพุธเนี่ยจะอยู่ถึงสามสิบตุลาเลยนะเห็นไหม สุภะเป็นเกษตรอันนี้ดีชัดเจนนะครับดีชัดเจนยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ติดตามได้ในดวงชะตาเดือนต่อไปแล้วก็ดวงรายสัปดาห์นะมาอัปเดตแบบรายวันให้นะว่าแต่ละวันเนี่ยพระจันทร์จะเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่ทายพระจันทร์ในรอบเดือนนะเพราะว่า สองวันย้ายสองวันย้ายมันรายละเอียดมันมันต้องพูดเยอะนั้นเราจะไปพูดกันในเรื่องของดวงรายสัปดาห์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ